ตระกูลฮาวเวิร์ดก็ได้มารอต้อนรับอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งพ่อบ้านคนนี้ก็มีชื่อว่าเกรแฮม ส่วนเด็กสาวที่แอบอยู่ด้านหลังเกรแฮมก็ได้แนะนำว่าเธอคือสาวใช้ฝึกหัด เธอมีชื่อว่าเอลี่ หลังจากที่แนะนำตัวกันเสร็จเกรแฮมก็ได้ชวนอันเลนเดินทางกลับไปที่ปราสาท ซึ่งภายในรถก็ค่อนข้างแคบเกรแฮมก็เลยจะให้เอลี่นั่งตักของอันเลน อันเลนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกแบบนั้นมันคงจะดูไม่ดีนะครับ ทางด้านเอลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เขินพร้อมกับที่บอก เธอนั้นไม่เกี่ยงหรอกนะ นั่นก็เลยทำให้อันเลนไม่มีทางเลือก เลยต้องยอมให้เอลี่นั่งตักเพื่อเดินทางกลับไปที่ปราสาท ในระหว่างทางอันเลนก็ได้พูดคุยถึงเรื่องสภาพอากาศของที่นี่ ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นฤดูหนาวที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะที่หนาแน่น อันเลนที่เห็นว่าเอลี่มีท่าทีที่หนาวสั่น ก็เลยเอาผ้าพันคอของตัวเองไปพันให้กับเอลี่ พร้อมกับที่ขออนุญาตใช้เวทมนต์เพื่อปรับอุณหภูมิในรถ พอพูดจบอันเลนก็ได้ร่ายเวทมนต์ทันที เอลี่ที่เห็นแบบนั้นก็ตื่นตาตื่นใจ ที่เวทมนต์นั้นใช้ได้ง่ายดายขนาดนี้ อันเลนก็บอกการใช้เวทมนต์ถ้าหากจับเคล็ดลับได้ มันก็ไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้น ไม่นานพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่ปราสาทของไดยุคฮาวเวิร์ด อันเลนที่เห็นว่าเอลี่ลงรถลำบาก จึงได้อุ้มเธอลงมาจากรถแทน อันเลนก็ได้ขอโทษเอลี่ที่ทำให้เธอต้องมานั่งตักจนรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจแบบนี้ ซึ่งอันเลนก็ได้เรียกเอลี่ว่าท่านหญิง เอลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจพร้อมกับที่ถามว่าเขารู้ความจริงตั้งแต่ตอนไหน อันเลนก็บอกเขารู้ความจริงตั้งแต่ตอนที่เจอกันแล้วล่ะ ถ้าถามว่าทำไมถึงได้รู้ได้ เรื่องนั้นมันง่ายมาก เพราะเธอดูไม่เหมือนสาวใช้เลยยังไงล่ะ ที่คาดผมสีขาวเธอก็ไม่ได้ใส่ อีกทั้งเสื้อผ้าก็ยังไม่พอดีตัวของเธอ เขาจึงคาดว่าเธอคงจะไปหายืมชุดจากสาวใช้คนอื่นมาใส่ แต่ที่สำคัญก็คือริบบิ้นที่ผูกอยู่บนหัวของเธอ เพราะริบบิ้นนี้มันเป็นของล้ำค่า ที่แม้แต่ในเมืองหลวงเขาก็เคยเห็นเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ดังนั้นแล้วเขาจึงเดาไม่ยากว่าเธอคือทีน่าลูกสาวของไดยุคฮาวเวิร์ด ทีน่าที่รู้ว่าความแตกมาตั้งแต่แรกก็รู้สึกเขินอายแบบสุดๆ เธอจึงรีบวิ่งเข้าปราสาทไปทันทีกเรแฮมก็ได้ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะคุณหนูทีน่ายืนกรานว่าจะมาให้ได้ จนทำให้เรื่องกลายเป็นแบบนี้ และพอเข้ามาในปราสาท สาวเมดที่รีบวิ่งมาต้อนรับก็ได้สะดุดล้ม แต่อันเลนก็รับตัวของเธอเอาไว้ได้ทัน ซึ่งสาวเมดคนนี้ก็คือเอลี่หลานสาวของกเรแฮม เอลี่ก็ขอบคุณอันเลนที่ช่วยเหลือเธอเอาไว้ อันเลนก็ได้ลูบไปที่หัวของเอลี่พร้อมกับที่บอก ดีแล้วละที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรกเรแฮมที่เห็นแบบนั้นก็ได้